ทิวลิปก็โผล่มาแล้วค่ะ ดอกนาซิเซนโผล่มาแล้วค่ะทุกคน โอ้ย นี่ขนาดหิมะทับยังไม่ตายนะเนี่ย ฉันมันไม่มีเหตุผล จากไหนเนี่ยฮะมาจากไหนนี่เปื้อนไปหมดเลยฮะ Wo kommst du her เนี่ยฮะ หัวมีแต่ฝุ่นมีแต่หยากไย่นี่ ลินลี่เอ้ย ไปไหนมา ค่ะ สวัสดีค่ะ ทำไม หิมะไม่มีแล้วดู สวัสดีในสวนค่ะทุกคน17องศาค่ะวันนี้ สดชื่นตามติดชีวิต ต้องนั่งใกล้ๆเท้าด้วยนะคะ ฮะ ลินดี้ นาซิเซนกำลัง โผล่มาแล้วค่ะทุกคน ช่อดอกโผล่มาแล้ว เดี๋ยวเราจะได้ชมความสวยแล้วคนจำได้ไหมคะ วันนั้นน่ะหิมะทับตรงนี้เต็มเลย นี่โผล่ขึ้นมาแล้วค่ะ Schneeglöckchen ก่อนหน้านี้มีไม่กี่กอเองนะคะทุกคนข้างล่างจะเป็นหัวเหมือนกับหัวหอมนะคะเหมือนหัวหอมนะเราสามารถขุด ตอนที่เขาเหี่ยวแล้วนะคะถ้าจะอยู่แบบนี้เนี่ยถ้าบานแล้วเนี่ยนะคะประมาณ1สัปดาห์เขาก็จะเริ่มร่วงโรย เสียงนกร้องสดชื่นนะคะทุกคน อู้ท้องฟ้าแจ่มใสจังเลย หนึ่งจะพาทุกคนไปดูในบ้านหลังน้อยนะคะ มีอุณหภูมิติดเอาไว้ว่าตอนนี้ข้างนอกนะคะก็ประมาณ17องศานะไปดูในบ้านสิว่าอุ่นไหมเอ๊ะ ทำไม โผล่ทุกที่เลยนะ นี่ไปดู ว่าอุ่นอุ้ยอุ่น โอ้โห31องศา 31 Grad ต้นเก่าแก่ก็เริ่มจะมีเห็ด กินได้ไหมเนี่ย ดูเชอรี่ค่ะทุกคนนี่ ตรงนี้ ก็จะกลายเป็นดอกเชอรี่นะคะ รอประมาณเดือนมีนานะเดี๋ยวก็ ค่อยๆโผล่มาแล้วค่ะ นี่ก็ต้นลูกแพร เดือนหน้าก็จะเริ่มที่จะมี ดอกโผล่มาให้ชมแล้วนะคะทุกคน นี่นั่งอาบแดด อุ่นไหมลูก <laughs> อุ่นไหมคะ นั่งคุมงาน เดี๋ยวแม่กวาดใบไม้นะ เดินตามตลอดเลยแม่ทำอะไรก็ตามตาม แบบนี้นะคะนี่มุมนี้ พี่หนิงลงทิวลิปนะคะเดี๋ยวค่อยมาชมกันเนาะเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มโผล่มานะ อันนี้ตอที่เป็นต้นเก่าก็จะแห้งนะคะเสร็จแล้วนี่ต้นใหม่ก็จะเริ่มขึ้นมาแบบเนี้ยทุกปีค่ะทุกคน โอ้ เครื่องบินมารับแล้ว เครื่องบินมารับแล้ว ออกก่อน แถบแอปเปิลนะคะ ดูจากตอนนี้นะทุกคนเนี่ยมีแตะกิ่งนะคะเดี๋ยวอีกสักพักนึงเนาะ ก็ค่อยมาชมแบบนี้จะพาชมเรื่อยๆนะคะ แดดสดชื่นไปจนถึงวันพุธเลยอากาศดีแบบนี้นะคะทุกคน นุ่งก็ต้นลูกแพร ต้นใหญ่ ไม่ว่าจะขยายแปลงผักนะทุกคนเดี๋ยวดูกัน จะขยายได้ไปทางไหนเพราะว่าในช่างใหญ่เอา ต้นไม้ที่แห้งๆอ่ะต้นฮาเซนุสนะคะต้นถั่วเอาออกไปแล้วค่ะทุกคนนู่นนะเห็นไหมแต่ก่อนนี่เต็มเลยนะคะนี่อาจจะสามารถขยายไปตรงนู้นได้เราให้นายช่างนะ เอาถังน้ำนี่ออกนะคะเอาไปไว้ตรง จุดอื่นนะหรือไม่ก็ เดี๋ยวดูก่อน มานั่งเฝ้าแล้วค่ะ เฝ้าคนสวนเหรอคะ เฝ้าทุกที่เลยค่ะ คนสวนไม่อู้หรอคะ ไปไหนเนี่ยอันเนี้ย ผักชีหนึ่งโรยไว้ตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วนะคะทุกคน เฮ้ยอะไรเนี่ยอุ้ย ตัวอะไรเนี่ย โอ้ย ฮ่า ทากเหรอ อุ้ยทาก เฮ้ย ทากมาอะไรยามนี้ เนี่ย ขนาดหิมะแบบทับอย่างเงี้ยทับเหมือนกับที่ทุกคนเห็นนะคะ ยังไม่ตายนี่ โอ้โห ทนมากๆเลย ภาพที่นั่งตรงนี้ เดี๋ยวหนิงจะเอาให้ดูก่อนหน้าที่แบบอยู่ในช่วงซัมเมอร์นะคะทุกคน ทุกคนเคยเห็นเนาะหนิงก็ถ่ายบ่อยอยู่เนาะ จะแบบสะอาดสวยงามน่านั่งหน้าหนาวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาทำความสะอาดกันโรสมารีนะคะ ปีนี้ก็โดนหิมะ ถม ตรงนี้ก็ค่อนข้างเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลละ แต่ต้นเขาจะขึ้นมาใหม่นะคะนี่ จะแตกกิ่งมาใหม่ เดี๋ยวนี้จะตัดที่แบบ สีช้ำๆนี่ออกเดี๋ยวหอมมากเอาไปใส่ Kartoffel ไปใส่มันฝรั่งนะคะ หอมมากๆมันฝรั่งอบ ไอ้ช่างกำลังทำงานอยู่พอดี ตรงนี้หนิงก็จะเคลียร์ทำความสะอาดนะ นี่เป็นแปลงอีกแปลงหนึ่งนะคะหนิงอยากแบบให้กว้างเข้ากันไปเลยอะเป็นแปลงใหญ่ไปเลย จะได้ปลูก ตรงนั้นก็จะมีสตรอเบอรี่อ่ะ อยากจะย้ายสตรอเบอรี่ไปปลูกไว้ตรงอื่นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเขากำลังขยายนะ ขยายไปเกิดเป็น ต้นใหม่จากไหลเนี่ยเห็นไหมคะ ไหลเลื้อยไปเกิดเป็นต้นใหม่เยอะเลยนู่นน่ะ ทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หิวแล้วค่ะ ว่าจะอบเค้กด้วยแหละ เอาไว้เจอกันใหม่เนาะไว้เจอกันใหม่นะคะหนิงเตรียมของเอาไว้ทำน้ำพริกกากหมู โรสมารีนติดมือ ไว้เจอกันใหม่ค่ะทุกคน บ๊ายบาย ลิลลี่อยู่ไหน ลิลลี่อยู่นู่น บ๊ายบายค่ะ ไปเติมพลังก่อน ทำ หมูหวานค่ะ แบบที่แม่ซีน้องโมดี้เนาะน้องซีนะคะทำนี่ก็เลยทำตามค่ะ เดี๋ยวจะทอดนะทุกคนนี่ก็นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะทานกับหมูทอดนี่หมูทอดกรอบชเนเซนะคะชวายชเนเซ กับมันบดแล้วก็สลัดอีกนิดหน่อยของนายช่างใหญ่ค่ะ หมูหวานทอด เหลือ อันนี้ทอดคือจานเดียวนะคะ ครึ่งหนึ่ง อร่อยมากเลยค่ะ อยากบอกน้องซีพี่หนิงทำตามแล้วนะ สูตรที่น้องซีทำนะคะ อร่อยมากๆเลย